คนว่าทำไมสตรอเบอรี่เนี่ยพอพูดถึงคำว่าสาย
ถอนวัชพืชกันก่อน หลังจากที่เราอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะคะมาหลายวันค่ะ แล้วก็ขับรถกันต่อมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะจ๋าได้ยินมาว่ามีอีกหนึ่งชุมชนที่น่าสนใจค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านป่าเกียนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮนั่นเองค่ะ ก็ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นชุมชนของชาวปาเกยอนะคะ ซึ่งจะมีทั้งนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ค่ะ แล้ววันนี้วันที่เรามาเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่เขานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเนาะนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์นะคะ ไหนๆเรามาที่นี่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆในชุมชนนี้กันด้วยค่ะ วันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆของผู้คนที่นี่ เพราะเป็นวันที่จะได้มาโบสถ์เพื่อมาทำกิจกรรมทางศาสนา และวันนี้ยังเป็นวันที่เราจะได้เห็นผู้คนแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าที่สวยงาม ตั้งแต่เด็กๆตัวน้อยๆ ไปจนถึงผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้แก่ค่ะ มองไปรอบๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออยู่ที่นี่สักครู่นะคะ แล้วจ๋าจะพาไปสัมผัสวิถีแห่งความยั่งยืนของผู้คนที่นี่กันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ กิจกรรมในโบสถ์ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่จ๋าสนใจนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ แล้วก็ส่งเสริมการออมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตรงนี้นะคะ พี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ โอ้โห พี่ๆนั่งกันเต็มห้องเลยอบอุ่น เรามาอยู่กันตรงนี้ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มออมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้จ๋าก็อยู่กับพี่พี่รมแล้วนะคะ ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มตรงนี้ อยากให้ช่วยแนะนำแล้วก็อธิบายเล่าเรื่องราวความเป็นมาของกลุ่มออมทรัพย์ของเราค่ะ
ก็มี มี เอ่อ เจ้าหน้าที่ได้มาแนะนำเกี่ยวกับการออมทรัพย์เนาะ แล้วก็ตอนหลังของเราเริ่มสนใจ
อ่า
สนใจแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในสมาชิก เอ่อ ใน ในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เราก็ เออ เราตกลงว่า เออ โอเค เราจะออมด้วยกันเนาะ แต่ เราก็ได้เรียกประชุมกันนะแต่ตั้งคณะกรรมการเนาะ ต่างๆแล้วก็ ออมเดือนละ ห้าสิบขึ้นไปสมาชิกอยู่ประมาณหกสิบคนนะ
หกสิบคน
ช่วงแรกๆที่ หลายเอ่อหลั่งไหลเข้ามานี่นะ
อา ค่ะ จนถึงตอนนี้นี่มีจำนวนกี่คนแล้วคะ
สามร้อย สามร้อยสิบคนมีใบกู้ยืมเนาะใบกู้ไปฝากอย่างแต่เล่มหนึ่งที่คนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก
อา
สมาชิกมาฝากนี่จะได้เล่ม เล่มสีอย่างนี้เนาะ
อา เป็นเล่มแบบนี้
เล่มแบบนี้
สมุดประจำตัวสมาชิกนะคะ
ครับ
ก็จะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าไงอะ บัญชีของธนาคารอะเนาะ แบงก์บุ๊กของเรานะคะ แบบนี้ นี่ก็จะมีชื่อ นี่เป็นรหัสไหมคะ
ครับใช่เป็นแล้วฮะ
อามีรหัสสมาชิก ส่วนด้านในเนี่ยค่ะ ก็จะมี นี่เลยเป็นช่องเนาะ รับเท่าไรจ่าย เหมือนแบบฝากถอนเท่าไร หรือว่าจะมีการกู้ยืมชำระคืนนะ มียอดคงเหลือแบบนี้
แล้วก็เราพูดถึงว่าดอกนี้คือมันไม่ถึงขั้นที่ว่าร้อยละบาทหนึ่งเดือนต่อเดือน
อืม อันนี้เป็นถึงดอกการกู้ยืมใช่ไหมคะ
แค่นี้ก็กู้อยู่เงินฝากอยู่ที่ปานผล
อา
อืมครับ
เกิดปุ๊บก็สามารถมาเป็นสมาชิกของนี่เลยมีสมุดเป็นของตัวเองแบบนี้
ครับ อืม ครับพ่อแม่เขาก็ทำให้
อา พ่อแม่ก็มาทำให้ ก็เรียกว่าเป็นอีก หนึ่งกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ทำให้เราได้มา
ครับ
ดูเรื่องราวของการออมทรัพย์ แล้วก็อธิบายให้ได้เข้าใจเนาะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ
เพิ่งรู้ว่าที่นี่มีกลุ่มทอผ้าด้วยนะคะ แต่ที่นี่พิเศษมากๆ คือจะมีการนำรูปแบบที่ทันสมัยมาผสมผสานกับลวดลายดั้งเดิมด้วยค่ะ ซึ่งสาวๆในชุมชนเนี่ยจะมารวมตัวกันในยามว่างเป็นประจำ มาแบ่งปันทักษะการทอผ้า และต่อยอดภูมิปัญญากันที่นี่ ไปค่ะ ไปหาพี่ๆเขากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกลุ่มหัตถกรรมค่ะ อยู่กับพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับกลุ่มของเรานะคะ เป็นกลุ่มหัตถกรรมเล็กๆ งานหัตถกรรมของเราเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมค่ะ
อา
ไม่ใช่อาชีพหลัก แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ แต่ว่าเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวแต่ละคนค่ะ
อา
ก็ กลุ่มเราทั้งหมดเริ่มแรกมี สี่ คน
สี่คน
ตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด คนค่ะถ้าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ
โอ้
อ่า ทาโพกิ ทาโพกิ ซึ่งหมายถึงว่ากี่เอว
อา
กี่เอวทาโพ ก็คือกี่ กี่ตัวเล็กค่ะ
กี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ อา
ค่ะ กี่เล็ก แล้วก็ทาโพกิก็คือ อ่า กี่เอวที่ทำลวดลายได้ค่ะ
อา
ก็ จะเน้นงานมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ
อา
คาเรนชิต จะประยุกต์ออกมาอีก อีกหน่อยหนึ่งค่ะก็จะมีการตัดเย็บแบบ
ค่ะ
อ่า เกาะอก
อา
กระโปรง เอาผ้า ผ้า ผ้าทอไปเย็บเข้ากับกระโปรงยีนอะไรแบบนี้ค่ะ
อา อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นลายดั้งเดิมเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮลาย
มันมันจะละเอียด มัน มันต้องใช้กี่ตัวเล็กๆหลายตัวค่ะ แต่ แต่ถ้าอย่างที่ทอเนี่ยเป็นกระเป๋าจะใช้ จะใช้ตัวยกแค่ตัวเดียวค่ะ
อา
ใช้กี่แค่ตัวเดียว อ่า พอเราอยู่กับโครงการหลวงแล้วก็อาจารย์เขาก็อยากให้เราพัฒนามากขึ้น
อา มีการประยุกต์
ค่ะ ประยุกต์ก็เลย
ไปในหลายอย่างเนาะ
อันนี้ อันนี้เรา เรามอบให้กับองคมนตรีพลเอกกัมปนาทค่ะ
อา
หนึ่ง หนึ่งชิ้นแต่ แต่จะเป็นลาย ลายแบบดั้งเดิม
เป็นสมุดเนาะ นี่
ค่ะ เป็นไดอารี่ค่ะ
นี่เป็นไดอารีด้านใน สวยมาก ปกแบบว่าดูปักกันละเอียดเลยนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นสมุดไดอารีจดต่างๆ อา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋า
ค่ะอันนี้เป็นย่าม
เป็นกระเป๋า เป็นย่าม อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ไหม
ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอ
ถ้าผ้าคลุมไหล่จะใหญ่กว่านี้
จะผืนใหญ่กว่านี้ อา แบบนี้เลย เป็นผ้าพันคอ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าปูโต๊ะใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วตัวเนี้ยเป็น เป็นผ้าห่มที่เขาเรียกว่าผ้าห่มที่เขาไว้ ไว้ ไว้อุ้มเด็ก พอมีแขกมาแล้วก็เราเอามาปูโต๊ะกันเยอะขึ้นอะไรก็เลยมีการไป
อื มไว้ รับแข
ใช่ค่ะ
กแบบนี้
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้ เราไปอบรมกับหลายๆที่แล้วก็พอ พอเริ่ม เริ่มมีสื่ออะไรเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันสามารถนอกจากแลกเปลี่ยนเป็นอาหารเราสามารถแปลเป็นเงินได้
อืม
อย่างป้าบางคนเนาะ เขา เขาเป็นผู้ดูแลผู้พิการ
อา
เขา เขาแก่แล้วบางคนเนาะ เขาไม่สามารถไปใช้แรงที่สวนได้ แต่ แต่อยู่บ้านทอผ้าอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
อ
ก็เลยืว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมเข้ามาให้กับผู้สูงอายุด้วย
ม อา ประยุกต์ขึ้นมาแล้วเนาะ เป็นการร้อยลูกปัด แล้วก็ทำต่างหู น่ารักมากเลย สีสัน โอ้โฮ in trend ด้วยนะ ตอนนี้สีส้มกำลังมากำลังฮิต นี่ น่ารักมาก มีตุ้มหู มีผลิตภัณฑ์เขามีหลายแบบเลย เอ๊ะ อย่างน้องอย่างเงี้ย ทำไมใส่สีขาว บางคนใส่สีดำแบบนี้ มีที่มาไหมคะ?
มีค่ะ เพราะ เพราะว่าโดย โดยหลักแล้วเนี่ย เด็กผู้หญิงตั้งแต่เด็กจนถึงก่อนแต่งงานเนี่ย เขาจะใส่สีขาว
อา
จะเป็นเดรสสีขาว
ต้องเป็นเดรสแบบนี้สีขาว
ค่ะ เป็นเดรสสีขาว แล้วก็เขา เขาจะมีลวดลายตกแต่งน่ารักๆของเขาแบบเนี้ยค่ะ
อื ม แบบนี้เนาะ มีลาย
ค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นแฟชั่นขึ้นมาอีก
ค่ะ
อ่า เด็กๆเขามีอิสระเยอะขึ้น เขาก็จะเอาสีแดง สีชมพู สีน้ำเงิน สีอะไรเข้ามาใส่แทนแบบ
อานี่ไงกำลังปักสีชมพูอยู่ใช่ไหม <laughs> น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักดูมีดอกมงดอกไม้ อ่า ก็คือก็ใส่ได้เป็นแบบว่า
ค่ะ ใส่ได้ค่ะ
สีชมพูสีอะไร แต่ว่าถ้าเป็นสีดำแบบนี้
ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะใส่
อา
อ่า เสื้อ เสื้อกับผ้าถุง
อ๋อ ไม่ใช่เป็นเดรส
ไม่ใช่เป็นเดรสค่ะแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนเป็นสาวนะคะ จนถึงแก่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ย เขาก็จะใส่สีขาว ใส่เดรสจนถึง
ยาวไปเลย
ค่ะ ใส่เดรสจนถึงเสียชีวิตไปเลยค่ะ
โอ้
ผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังมานะคะว่า เราเป็นคนกะเหรี่ยงเนี่ย เราเป็นคนเรียบๆง่ายๆ เรามีความซื่อสัตย์ เราไม่มีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแบบนี้ค่ะ
อ
ก็เลยเสื้อืเราเนี่ยมันจะ
ม
มันจะเหมือนกันทั้งสองด้าน ไม่ว่าเราจะใส่ด้านไหนเราก็จะ เราก็ คือเราก็เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเรียบๆง่ายๆ
เหมือนเหมือนกันทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ค่ะมีความซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ
อา นี่เลยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่ง เขาเรียกว่ายังไงคะ วัฒนธรรมเนาะในชุมชนนี่น่าสนใจ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวขอลองมาให้เวลาจ๋าฝึกหัดหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน่าสนใจเกี่ยวกับการปักแบบนี้มากเลยค่ะ โอ้โห นี่น้องเขาจะให้ปักแล้วนอกจากทอผ้าแล้ว อีกหนึ่งอาชีพที่โครงการหลวงได้เข้ามาสนับสนุน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนที่นี่อย่างยั่งยืน และก็เป็นหัวใจหลักเลย ก็คือการปลูกพืชผักเมืองหนาวนั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูว่าเขาปลูกอะไรกันที่แม่แฮบ้างหลังจากที่เราไปเดินเล่นกันในหมู่บ้านป่าเกี๊ยะน้อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าก็เป็นหัวใจของชุมชนนะคะ ให้เรามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านป่าเกี๊ยะน้อยกัน เนี่ยตรงเนี้ยพอเรามองลงไปนะคะ แอ่งตรงนี้จะเป็นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยปลูกผักกันเต็มเลยค่ะ โอ้โห ผักสวยๆทั้งนั้นเลย มองไปตรงไหนก็เป็นแต่สีเขียว แต่ว่าเอ๊ะเขาปลูกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองเดินลงไปดูข้างล่างกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่พี่ๆเขากำลัง ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ อ๋อ วันนี้ถอนหญ้า ถอนหญ้าในแปลงผัก อันนี้เป็นกะหล่ำเนาะ ใช่ไหม อ๋อ เพราะว่าตั้งแต่โครงการหลวงเนี่ยเข้ามาก็จะช่วยแนะนำชาวบ้านนะคะว่าให้ปลูกแบบอะไรบ้างอะไรดีนะ ก็เขาบอกว่าพอ ปลูกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะสลับสับเปลี่ยนเป็นพืชอื่นๆนะหมุนเวียนกันไปนะคะ เพื่อแบบว่าป้องกันโรคกันแมลงแบบนี้ด้วยเนาะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ย สามารถปลูกแล้วก็ทำรายได้ตลอดทั้งปีเลยละค่ะ ถอนวัชพืชกันก่อน เนี่ยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะที่เราเห็นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เป็นไร่ฝิ่นหมดเลยค่ะ เนี่ยเต็มพื้นที่บริเวณนี้เลย ชาวบ้านเขาก็จะปลูกฝิ่นกัน จนเมื่อประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านได้เสด็จมาที่นี่ มาเยี่ยมประชาชนของท่านนะคะ แล้วก็ได้เห็นการปลูกฝิ่น พอชาวบ้านปลูกฝิ่นเนี่ยก็จะมีการสูบฝิ่นต่างๆ คือมันก็ไม่ดีอะเนาะ ทั้งเรื่องของสุขภาพ รวมถึง ชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นเนาะของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮนั่นเองค่ะ ที่จะเข้ามา ดูแลประชาชนตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการปลูกพืชเมืองหนาว เช่นที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็คือทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ที่มากขึ้น ที่สำคัญก็ไม่ต้องไปสู้ราคาเนาะกับผักเมืองร้อนของเกษตรกรด้านล่างด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นว่าเกษตรกรที่นี่นะคะ ปลูกผักกันเยอะมากๆ เป็นพันๆตันต่อปี ถ้าเป็นแบบนี้ปลูกผักเยอะขนาดนี้ พื้นที่กว้างขนาดนี้ เรื่องของน้ำ ระบบน้ำเขามีการบริหารจัดการน้ำกันยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามเกษตรกรตัวจริงกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจ๋าก็มาอยู่กับเกษตรกรค่ะที่บ้านป่าเกี๊ยะกันแล้ว ตอนนี้อยู่กับพี่ประสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่เรามาพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงกันเลย
ครับ
นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าที่บ้านป่าเกี๊ยะเนี่ยนะ มีการปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าถ้าแบบนี้พืชผักที่เราปลูกจะมีอะไรบ้างอะคะ
มีหลายตัวครับ มีบีทรูทแล้วก็หอมห่อ มีผักกาดขาวปลีครับ
อ่า
ครับ แล้วก็มีกะหล่ำแดง
กะหล่ำแด
กะหล่ำม่วงครับ
ง น้ำพอไหมปลูกเยอะขนาดนี้แล้วยิ่งในช่วงหน้าแล้งที่กำลังมาถึงแบบนี้เราทำยังไงกันนะคะ
คือสำหรับน้ำในอ่างนะครับ คือของชลประทานที่สร้างไว้นะครับ
อา
คือจะมีกฎระเบียบ แล้วก็ระบบการใช้น้ำเนี่ยครับ
อืม
คือถ้ามีน้ำเวลาฉุกเฉินมาก็จะมีสมาชิกมาประชุมร่วมกันว่าขาดแคลนก็จะ
อื ม
ใช้โดยระบบจำกัดนะครับ
ค่ะ
นะถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนก็จะใช้ประมาณสปริงเกอร์ประมาณ ห้าถึงหก ตัวครับครับ
อาสำหรับหนึ่งคน
ครับหนึ่งคนครับ
ก็จะมีจำกัดว่าจะมีสปริงเกอร์ห้าถึงหกหัว
ครับ
อาถ้าน้ำน้อยลงก็จะมีการลด
ลด
ปริมาณ
ปริมาณลง
อ่าการปลูกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อุ๊ยจัดสรรน้ำกันไม่ได้ก็คนนี้อยากใช้น้ำเยอะอยากใช้น้ำน้อยเรามีปัญหานี้ไหมหรือว่าเราแก้ไขยังไงอะคะ
คือตรงนี้ไม่มีครับคือครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ คือ
อ๋อ
กันเองทั้งหมดเลยคือสืมาชิกทั้งหมด
อ ม
สามสิบ กว่ารายอะที่ใช้น้ำจากอ่างห้วยหอยนะครับ
ค่ะ
คือจะเป็นดูแลร่วมกันทั้งหมดเลยครับ
อาจะไม่มีปัญหาเพราะว่าช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหมคะพูดคุยกันได้เหมือนแบบเป็นครอบครัว
ครับ ผม ครับ แบบพี่แบบน้องหมดเลย
แบบพี่แบบน้องอา
ครับ เมื่อก่อนนี้จะมีแค่ทำนา ทำนาส่วนหนึ่ง
อ
แล้วก็ตอน
ื ม
ตอนเด็กๆก็ส่วนตรงนี้จะเป็นไร่ฝิ่นหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับ แล้วหลังจากโครงการหลวงเข้ามาปุ๊บก็ฝิ่นเนี่ยมันก็หายไปทีละนิดทีละนิดครับ
ตรงนี้คือทั้งหมดเลยเหรอคะโอ
ครับพื้นที่ทั้งหมดอะส่วนมากจะเป็นไร่ฝิ่น
้
มีทดแทนเนาะทดแทนฝิ่นนะพืชเมืองหนาวนะครับ
ค่ะ อืม
หลายๆอย่าง เดี๋ยวนี้ก็สำเร็จมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี
ไม่มีแล้วครั่บ
เย้อา
ครับ หลักๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือคนในชุมชนชีวิตก็ดีขึ้นหมดเลย ด้าน
อืม
ได้ส่งลูกเรียนเนาะ
อา
ครับ หลายๆคนก็สำเร็จครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางออกจากบ้านป่าเกี๊ยะมาที่อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ที่บ้านม่อนยะค่ะ ที่นี่ก็จะเป็น อ่า พี่น้องชาวมงเนาะ และนี่ตอนนี้เราอยู่ในแปลงสตรอเบอรี่นะคะ นี่เลย โอ้โห ปลูกกันแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ลูกแดงๆ น่าทานทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าสตรอเบอรี่ที่นี่นะ พิเศษกว่าที่อื่นนะคะ สามารถเก็บได้ตั้งแต่หน้าหนาวยันหน้าร้อนนะคะ จนถึงเดือนเมษาเลยอะ เอาเป็นว่าเห็นแดงๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ
ก็ทำไมสตรอเบอรี่เนี่ยพอพูดถึงคำว่า
นี่เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่เนาะ เห็นสวยๆ ลูกแดงๆแบบนี้ พันธุ์ที่เรากำลังเก็บกันอยู่นี้คือพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ ให้ดูใกล้ๆ โอ้โห เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ชื่อของสตรอเบอรี่เนี่ยจะมีชื่อว่าพันธุ์พระราชทานต่างๆ เช่นพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ อย่างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงพื้นที่แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นการปลูกไร่ฝิ่นเนาะเหมือนพื้นที่อื่นๆนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรินะคะ ให้มีการพัฒนา วิจัยเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เป็นพืชทดแทนนั่นเองค่ะ ซึ่งการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยแรกๆมันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะในบ้านเรา เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อน สตรอเบอรี่อาจจะชอบอากาศเย็นนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องมีการวิจัยกันพัฒนาในส่วนของโครงการหลวงด้วยนะคะนี่แหละจนกว่าจะได้พันธุ์แบบนี้ เรียกว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ค่ะ นี่สดๆแบบนี้เลยอะ เก็บแล้วเราก็ทานได้เลยนะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ลองชิม อืม หวานมาก สดๆจากต้นเลย เก็บกลับบ้านดีกว่า นี่ค่ะ เห็นต้นนี้ไหม อยู่กลางไร่สตรอเบอรี่เลย ต้นนี้คือต้นพลับนั่นเองนะคะ เนี่ยที่อยู่กลางแปลงสตรอเบอรี่แบบนี้ เป็นพระเอกตัวจริงเลยนะ ของการที่ทำให้บ้านแม่แฮเนี่ยนะคะ สามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ยาวนานตั้งแต่ฤดูหนาว ยาวมาจนถึงฤดูร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ เจ้าต้นพลับเนี่ยเขาจะไม่มีใบนะ สตรอเบอรี่ก็จะได้รับแสงแดดแบบเต็มๆนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ แต่พอเริ่มเข้าหน้าร้อน ซึ่งแดดมันแรงจัดเกินไปเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาแบบพอดีเป๊ะเลย ที่ต้นพลับเนี่ยนะคะ เริ่มแตกใบออกมา ช่วยกรองแสงให้สตรอเบอรี่ด้านล่างนะคะ ได้รับแสงแดดแบบรำไรรำไรกำลังดี ก็เลยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่นี่เขาก็เลยปลูกสตรอเบอรี่ได้นั่นเองค่ะ เกษตรกรเขาก็จะไม่ค่อยได้แบบใส่ปุ๋ยดูแลต้นพลับเท่าไหร่ แต่พอแบบเนี้ยพอมาอยู่กลางไร่สตรอเบอรี่เขาใส่ปุ๋ยให้สตรอเบอรี่ด้วย พลับก็ได้ปุ๋ยไปด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลกันในธรรมชาติที่แบบว่าเนาะดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญก็ยังเป็นการแบบช่วยประหยัดพื้นที่ในการปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยในแปลงเดียวกันในไร่เดียวกันปลูกพืชได้สองอย่างเลยค่ะ ได้ทั้งสตรอเบอรี่ได้ทั้งพลับเลยค่ะ ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ถึงทางจะไกลไปนิด ทางลำบากไปหน่อย แต่พอมาถึงก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ นอกจากจะได้ชิมสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานสดๆจากต้นแล้ว ก็ยังได้เห็นการปลูกต้นพลับที่ไร่ ทำให้เห็นเลยนะคะว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับคนและธรรมชาติจริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้จ๋าจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะ เขาปลูกไม้ผลยืนต้นขึ้นชื่อของที่นี่ไว้เยอะมากเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่ลูกบ๊วยสดๆเลยค่ะ เก็บมาจากต้นเลยนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้จ๋าก็อยู่ในสวนของบ๊วยนะคะ แถวๆนี้อยู่เต็มเลย หลายต้นนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นว่ามีลูกบ๊วยอยู่บนต้นแล้วนะ เพราะว่าจ๋าเก็บมา นี่เยอะแยะเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นบ๊วยนะคะ ก็จะเป็นพืชยืนต้นที่เรียกว่าอยู่คู่กับโครงการหลวงเนาะ เป็นพืชแบบ อยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกมาเลยนะคะ ที่อยู่คู่กันมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากปัญหาที่เป็นการปลูกไร่ฝิ่นของชาวบ้านในแถวๆนี้แล้วเนี่ย ที่นี่ยังประสบปัญหาภูเขาหัวโล้น เนื่องจากว่าเขาก็มีการทำไร่เลื่อนลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้ที่นี่นะคะ ขาดพื้นที่สีเขียว ชาวบ้านเขาสนใจด้วยอยากปลูกด้วย ก็คงต้องเป็นต้นบ๊วยนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะมีผลผลิตนะคะ มีลูกบ๊วยให้ชาวบ้านเก็บไปสร้างรายได้กันทุกๆปีเลยล่ะค่ะ นี่ เก็บได้ครึ่งถุงละ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อให้เต็มถุงไปเลย ตรงไหนดี เก็บของเขามาซะเยอะเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ใครอยากเก็บลูกบ๊วยแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาตอนประมาณกลางเดือนกุมภานะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาเห็นดอกบ๊วยสวยๆนะคะ ดอกเล็กๆสีขาวๆน่ารักน่ารักก็ต้องมาช่วงต้นปีนะคะ ช่วงมกราก็จะเป็นช่วงเดียวกับที่เขามีซากุระเนาะ แต่ต้นบ๊วยเขาก็จะมีดอกบ๊วยสีขาวๆน่ารักนะคะ ส่วนผลของบ๊วยเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาไปทำเครื่องดื่มอ่าหมักดองต่างๆ หรือว่าจะไปทำเป็นบ๊วยเค็มบ๊วยอบแห้งก็อร่อยค่ะ
แกงแกงข้าวคั่วนี่ไง
อ่าผักกูด
สตรอเบอร์จากบ้านแม่
ผักหวาน และนี่ก็คือเรื่องราวของความสุขที่แม่แฮ ชุมชนเล็กๆบนดอยสูงของประเทศไทย ที่เกิดขึ้นจากการนำความยั่งยืนมาเป็นหัวใจของการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าใครชอบวิถีชีวิตเรียบง่าย ชอบบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ คราวหน้าจ๋าจะพาไปบ้านแม่สาวใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้แม่แฮเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ